ไส้เลื่อนเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดปกติของลำไส้ มันเป็นความผิดปกติของทางที่เปิดอยู่ หรือว่าเปิดผิดปกติ แล้วลำไส้หรือว่าอวัยวะบางส่วนเนี่ยมันไม่ควรจะเข้าไปในทางนั้น เมื่อมันอยู่ผิดที่แล้วก็เลยทำให้เกิดการทำงานผิดปกติ เช่น คนไข้อาจจะมีก้อนหน่วงๆจากตรงนั้นขึ้นมา ก็ทำให้รำคาญรบกวนชีวิตประจำวันหรือร้ายแรงมากไปกว่านั้นก็คือลำไส้เนี่ยจะถูกอุดตันด้วยพังผืดหรืออะไรขึ้นมาพอลำไส้ถูกอุดตันด้วยพังผืดไอ้หน้าที่ของลำไส้เราก็รู้อยู่แล้วมันคือการที่ทำน้ำย่อยหรือว่าอาหารอะไรต่างๆเนี่ยให้ไหลลงมาใช่ไหมครับย่อยอาหารดูดซึมพอมันทำหน้าที่ไม่ได้ไอ้พวกน้ำย่อยพวกอะไรต่างๆหรือว่าลมที่เรากลืนเข้าไปเนี่ยมันก็จะไปถูกอุดตันนั้นท้องก็จะอืดบางทีลำไส้ที่ลงไปติดมันตายขาดเลือดเราก็จะต้องตัดลำไส้ทิ้งก็เลยทำให้เกิดโรคเกิดขึ้นมา
โรคไส้เลื่อนคือภาวะที่ลำไส้เลื่อนออกนอกช่องท้อง ผ่านทางผนังช่องท้องที่บอบบาง ขาดความแข็งแรง เนื่องจากความผิดปกติตั้งแต่เกิด การเสื่อมของผนังช่องท้องตามอายุ แรงดันในช่องท้องสูง จากการยกของหนักเป็นประจำ หรือเกิดขึ้นหลังการผ่าตัดช่องท้อง โดยตำแหน่งที่ลำไส้จะเลื่อนออกนอกช่องท้องมีหลายแห่ง เช่น บริเวณขาหนีบ สะดือ ผนังหน้าท้อง และรอยแผลผ่าตัด เป็นต้น โรคไส้เลื่อนมักจะพบมากในผู้ชาย แต่ผู้หญิงและเด็กก็สามารถเป็นโรคไส้เลื่อนได้
อาการเนี่ยบางคนก็ไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ คือมาถึงเนี่ยก็มีการอุดตันของลำไส้เลย โดยที่คนไข้ไม่รู้ตัว แต่ส่วนที่เราจะเจอบ่อยๆเนี่ยก็คือว่าคนไข้จะมาด้วยเรื่องมีก้อนลงมาตรงขาหนีบนี่เลยล่ะ แล้วคนไข้ก็จะคลำได้ตรงๆ สิ่งที่จะบอกได้ชัดเจนคือเวลานอน หรือเวลาที่เราพักผ่อนเนี่ยมันกลับเข้าไปได้นะครับ เข้าเข้าออกออก อันนี้ก็เป็นอาการที่คนไข้มาบ่อยที่สุด โดยที่บางคนก็จะไม่มีปวดไม่มีตึงอะไรเลย ไม่มีการรักษาอย่างอื่นนอกจากการผ่าตัด เพราะฉะนั้นถ้าเราทำผ่าตัดในภาวะที่ร่างกายพร้อม เวลาพร้อม เราสามารถหยุดงานได้ เราเรียกว่าเป็น elective surgery เนี่ย มันก็ดีกว่าที่จะปล่อยให้มันออกมาคาแล้วก็ฉุกเฉิน แล้วเราต้องรีบมาทำแล้วเราไม่ได้เตรียม โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัว บางทีต้องกินยาละลายลิ่มเลือดนะครับ ไม่ได้หยุดยาละลายลิ่มเลือดพอจะผ่าตัดฉุกเฉินขึ้นมาก็ลำบากแล้ว ต้องหาเกล็ดเลือด หรือว่าหาไอสารบางอย่างที่ทำให้เลือดแข็งตัวมาให้อย่างเงี้ย ก็จะทำให้มีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ยังแนะนำเหมือนเดิมนะครับ ปัจจุบันก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีเวลาเราก็ผ่าตัดนะครับ นัดผ่าตัดให้เป็นเคสที่เราเตรียมให้พร้อมแล้วก็ผ่าตัด การรักษาไส้เลื่อนก็มีผ่าตัดอย่างเดียว จะไปใส่กางเกงให้มันรัดๆเนี่ยมันก็สบายขึ้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยมันหายไป บางคนยิ่งทำให้มันช้าซะอีกไม่ได้มารักษาทำให้มีปัญหามากขึ้น
ภาควิชาศัลยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ได้ทำการวิจัยและคิดค้น Tailor Made Mesh Plug Herniorrhaphy เป็นเมชที่ตัดเย็บขึ้นเองสำหรับการผ่าตัดรักษาไส้เลื่อน เพื่อเสริมให้ผนังหน้าท้องมีความแข็งแรง และลดโอกาสที่จะเกิดไส้เลื่อนซ้ำขึ้นได้
หลังๆเนี่ยเราก็ต้องใช้สิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น mesh จะใช้ ศัพท์ว่าผนังหน้าท้องเทียมก็ได้มันก็จะเป็นตะข่ายที่เป็นโครงเราก็จะวางไปกั้นถ้าเป็นไส้เลื่อนชนิดไม่มีถุงนะครับเราก็เอาถุงเอาอวัยวะกลับเข้ามาแล้วเราก็เอาโครงเนี่ยไปกั้นไว้นะครับแล้วก็เย็บเข้าไปที่ผมพัฒนานวัตกรรมก็เป็นเรื่องของรูปแบบในการเย็บเมชนะครับเพื่อที่จะทำให้เราได้ใช้ง่ายแล้ว1อันเนี่ยพอเรามาเย็บจริงๆเนี่ยถ้าเราหาขนาดเมชที่พอดีพอดีเนี่ยแทนที่เราจะต้องมาตัดแล้วทิ้ง1ชิ้นเนี่ยเราอาจจะตัดแล้วก็ทำเป็นแพ็กเกจไว้เลยเพราะนั้นเมชพอดีพอดีเนี่ยเราจะสามารถประหยัดใช้ได้เช่น2เมชใช้ได้1อัน3อันเอามาทำได้1อันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับโดยที่ประสิทธิภาพก็ไม่ได้หย่อนไปกว่าของที่ทำมาจากเมืองนอกนะครับซึ่งอันนี้เราก็มีการศึกษาก็ตีพิมพ์ใน Asian Journal of Surgery ว่าสิ่งที่เราทำกับสิ่งที่ต่างประเทศทำมาเนี่ยเอามาใช้ก็ไม่มีความแตกต่างในเรื่องภาวะแทรกซ้อนนะครับในเรื่องผลของการรักษา
หลังจากการนำ Tailor Made Mesh Plug ไปใช้ในการผ่าตัดจริง ได้มีการวิจัยเกี่ยวกับผลการรักษาของนวัตกรรมนี้ และผ่านการรับรองจากคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในคนของคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล
ก่อนเราทำการวิจัยเราก็จะต้องขออนุญาตนะครับเพราะจะพิจารณาแล้วซึ่งของเราเนี่ยเราไม่ได้สร้างวัสดุใหม่เราทำรูปแบบให้มันดีขึ้นแล้วก็อาจจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนตัวที่มันมีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าใช้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นโครงนะครับร่างกายก็จะโตเข้ามานะครับภาวะติดเชื้อเนี่ยก็มีได้ในการใช้วัสดุแปลกปลอมแต่ที่เราทำการศึกษามาเนี่ยเราก็ไม่เจอภาวะติดเชื้อในตัวที่เราทำขึ้นมาเองนะครับแล้วก็ค่อนข้างน้อยนะครับหลังๆเราก็ใช้ยาปฏิชีวนะก่อนเพื่อป้องกันแค่ครั้งเดียวนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าระหว่างก่อนพอดมยาเสร็จเราก็ให้ยาปฏิชีวนะ1ครั้งนะครับแล้วก็เราก็ใส่วัสดุนี้เข้าไปร่างกายก็จะเจริญเติบโตคลุมหลังๆก็จะเป็นเนื้อเดียวกันก็มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงครับ